สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพอกหน้าลดสิว งบไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทที่สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตนเอง มาดูกันเลยนะคะ สูตรแรกนะคะคือสูตรสิวยุบ ใช้เพียงแค่ผงพิเศษ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พอกทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที โดยผงพิเศษจะช่วยให้สิวอักเสบแห้งไว ส่วนน้ำผึ้งมีคุณสมบัติพิเศษต่อต้านแบคทีเรียช่วยให้สิวยุบค่ะ
너라는 명작에 감탄의 멍밖에 아 때리지는 못해. 나는 사랑의 노예. 아무렇지 않은 듯 문자를 보내. 너는 잘 지내니 얼굴 한번 못 보네. 궁금해 적인가 민가 날 못 본 탓인가.
สูตรที่สองนะคะ ชื่อว่ากู้ผิวพัง สำหรับสาวๆคนไหนที่เพิ่งกลับมาจากทะเลแล้วหน้าพังนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ โดยใช้ไข่แดงหนึ่งฟอง โยเกิร์ตสองช้อนโต๊ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะจะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ดีขึ้นค่ะ
맛있는 걸 봐도 같이 먹고 싶고 이런 게 바로 사랑인가 봐요. 생각만 해도 귀가 빨개지네요. 길을 걷다가도 널 떠올리고 넌 뭐하고 있는지 궁금하고 이런 게 바로 사랑인가 봐요. 생각만 해도 꿀이 떨어지네요. 뚝뚝 꿀 떨어지네요. 톡톡 연락해도 돼요. 똑똑 문 열어주세요. 내 맘 받아줘요. 당겨주세요. 뚝 뚝 꿀 떨어지네요. 톡톡 연락해도 돼요. 똑똑 문 열어주세요. 내 맘 받아줘요. 당겨주세요.
สูตรที่สามนะคะ สูตรคุมมัน ใครคนไหนที่มีผิวหน้ามัน ต้องการควบคุมความมันนะคะ ทำได้ง่ายนิดเดียว โดยล้างหน้าให้สะอาด ตามด้วยการพอกหน้าคุมมันง่ายๆ คือ ผงพิเศษ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ต สอง ช้อนโต๊ะ ทำตามสูตรนี้ทุกวันนะคะ จะได้ลดความมันได้ค่ะ
한마디보다 더 듣고 싶은 말은 날 영화보다. 길을 걷다가도 네 생각만 나고 맛있는 걸 봐도 같이 먹고 싶고 이런 게 바로 사랑인가 봐요. 생각만 해도 귀가 빨개지네요. 길을 걷다가도 널 떠올리고 넌 뭐하고 있는지 궁금하고 이런 게 바로 사랑인가 봐요. 생각만 해도 꿀이 떨어지네요. 뚝뚝 꿀 떨어지네요. 톡톡 연락해도 돼요.
สูตรที่สี่นะคะ ชื่อว่าสูตรรูชิส ใช้เพียงแค่เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ต สอง ช้อนโต๊ะ ผสมสองอย่างเข้าด้วยกันนะคะ แล้วทาให้ทั่วหน้า ถูนวดเบาๆ ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วล้างออกนะคะ ทำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง ได้ผลแน่นอนค่ะ
너라는 바다를 난 지금 항해하는 중. 승산 없는 게임에 난 지금 올인하는 중. 정작 날씬 좋은데 네 맘은 폭풍주의보. 나 지금 예민하니 그런 말은 바로 경고 중. 뗄래야 뗄 수 없는 그런 사이 되고 싶고 우리 사이
สูตรที่ห้า สูตรลบรอยดำ สาวคนไหนที่เคยเป็นสิวแต่ทิ้งรอยดำไว้ เรามีวิธีทำให้รอยดำจางลงด้วยแอปเปิลบดผสมนมสดค่ะ
지 않은 듯 문자를 보내. 너는 잘 지내니 얼굴 한번 못 보네. 궁금해져 긴가민가 날 못 본 탓인가 민감해졌나. 이게 보고 싶은 맘이야. 네 옆에 있는 여잔 정말 아니야. 딴 남자랑 있는 거 봤단 말이야. 이젠 날 좀 봐요. 뒤 좀 돌아봐요. 그림자에 가려 내가 안 보였나 봐요. 길을 걷다가도 네 생각만 나고 맛있는 걸 봐도 같이 먹고 싶고 이런 게 바로 사랑인가 봐요.
สูตรที่หก สูตรขาวใส ใช้แอปเปิลบดผสมโยเกิร์ต สูตรนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้น เพียงแค่ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีเองค่ะ ทำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ
뚝 물 떨어지네요. 톡톡 연락해도 돼요. 톡톡 문 열어주세요. 내 맘 받아줘요. 당겨주세요. 뚝뚝 물 떨어지네요. 톡톡 연락해도 돼요. 톡톡 문 열어주세요. 내 맘 받아줘요. 당겨주세요.
และสูตรสุดท้ายนะคะ คือสูตรหน้าเด็ก ส่วนผสมของสูตรนี้นะคะ หาได้ง่ายนิดเดียว ใช้เพียงแค่กล้วยบดประมาณหนึ่งลูก ผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ พอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สูตรนี้นะคะ ทำให้ผิวหน้าขาวใส คงความชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้าน ทำให้สวยใสและอ่อนเยาว์ได้ค่ะ
길을 걷다가도 네 생각만 나고 맛있는 걸 봐도 같이 먹고 싶고 이런 게 바로 사랑인가 봐요. 생각만 해도 귀가 빨개지네요. 길을 걷다가
ค่ะ ก็ครบทั้งเจ็ดสูตรแล้วนะคะ สำหรับสูตรการมาร์กหน้าของเรา สาวๆ สามารถเลือกนำเอาสูตรมาร์กหน้าที่เหมาะสมกับสภาพผิวหน้าของสาวๆ ไปใช้ได้เลยนะคะ สูตรมาร์กหน้าของเรามีส่วนผสมที่หาง่าย ช่วยให้คุณสาวๆ ประหยัดงบ ประหยัดเวลา ได้มีผิวหน้าที่สวยใส และยังทำให้สุขภาพผิวหน้าดีอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ